พรานธง พรานธงอยู่ไหม เสียงตะโกนเรียกพรานไพรดังลั่นอยู่นอกรั้วหน้าบ้าน แข่งกับไอ้ด่างที่ตะคอกขู่เห่ากันโชกเสียงขลม อยู่ เอา ลุงสุข เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมีอะไรหรือเปล่า ทำไมมาซะมืดค่ำเลย ไอ้ด่างหยุดได้แล้ว มึงนี่ก็เห่าไม่ดูหน้าดูตาเลยนะ พรานธงในวัย30กว่าๆเดินออกมาเพ่งมองเจ้าของเสียงเรียกผ่านความสลัวเลือนลางพร้อมกับตะเพิดไล่หมาเลี้ยงตัวอ้วนพลีเมื่อเห็นหน้าค่าตาผู้มาเยือนชัดเจนแล้ว ก็ไอ้ทิดสนน่ะสิมันถือมีดแบกเสียมเข้าป่าไปหาหน่อไม้ตั้งแต่เช้า จนมืดค่ำยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับเลยพรานธงช่วยไปแกะรอยตามหามันให้หน่อยได้ไหม เฮ้อ ลุงก็ร้อนใจเหลือเกินไม่รู้ว่าเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่าเพราะปกติธรรมดาไม่เกินเที่ยงมันก็กลับเข้าบ้านแล้ว เอ ถ้าไปหาหน่อไม้ก็น่าจะอยู่แค่บริเวณเชิงเขา ซึ่งแถวๆนั้นก็ไม่เคยมีประวัติสัตว์ใหญ่โผล่ออกมาทำร้ายใครสักทีว่าแต่ลุงสุขแน่ใจนะว่าทิดสนไม่ได้ทะเลถลายออกนอกเส้นทางไปหาเพื่อนหาฝูงนั่งกินเหล้าจนเมาแอแล้วกลับบ้านไม่ได้นะ แน่ใจสิ เพราะไอ้ทิดสนไม่ชอบกินเหล้า มันว่าบาดคอร้อนลำไส้ไม่อร่อย ลุงสุขตอบอย่างมั่นใจด้วยรู้นิสัยลูกดี มันน่าแปลกงั้นเดี๋ยวฉันออกตามหาตอนนี้เลย ถ้าหากอยู่แค่บริเวณแถบแถวชายเขาไม่ได้เลยลึกเข้าไปในป่าดงพงไพร ว่าแต่ลุงสุขพอจะรู้ไหม ว่าทิดสนมุ่งหน้าไปตรงตำแหน่งทางไหน ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มต้นค้นหาตั้งแต่บ้าน รู้ เดี๋ยวลุงนำทางไป ดี งั้นเราออกเดินทางกันเลย พรานธงพูดจบก็หันไปคว้าไฟฉายและปืนลูกซองประจำกายเดินจ้ำพรวดพรวดตามชายสูงวัยรูปร่างผอมเกร็งแต่ยังแข็งแรงคล่องแคล่วไปติดๆและไม่นานนักคนทั้งคู่ก็พากันมาถึงแนวชายป่าที่ทิดสนรวมถึงเพื่อนบ้านมากมายหลายคนมักแวะเวียนผลัดกันเข้ามาเสาะหาหน่อไม้อยู่บ่อยครั้ง ด้วยเป็นตำแหน่งแหล่งอุดมสมบูรณ์ที่ทั้งไผ่สีสุกและไผ่ลวก ขึ้นอยู่กลาดเกลื่อนแทรกซ้อนปะปนกับต้นไม้ใหญ่น้อยนานาชนิดแทงหน่อขาวอวบให้ทุกคนได้ขุดแซะเอาไปต้มเอาไปแกงโดยไม่เสียเที่ยวที่ตั้งใจมา พรานธงกราดแสงไฟฉายสว่างโล่ไปตามพื้นที่มีเศษซากใบไม้ร่วงหล่นกระจัดกระจายขณะก้าวเดินนำหน้าลุงสุขอย่างเชื่องช้าระมัดระวัง เห็นร่องรอยมันไหมพราน ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาก็มีแต่รอยเท้าที่ย่ำเดินของผู้คนมากมายทั้งใหม่ทั้งเก่าและรอยถูไถดึงลากเข่งลากตะกร้าไปตามพื้นเท่านั้นซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้ผิดแปลกเดี๋ยวเราลองเดินลึกไปอีกหน่อยแล้วกัน พรานธงตอบโดยไม่ได้หันกลับมามองชายสูงวัยพร้อมกับส่องแสงไฟไปทางซ้ายทีขวาทีเพื่อสำรวจตรวจตรารอบๆด้าน แต่แล้วสองขาของพรานธงที่ก้าวเดินลัดเลาะไปตามช่องทางระหว่างกอไผ่ก็ต้องมีอันชะงักกึกหยุดนิ่งอย่างกระทันหันเมื่อเดินล่วงลึกเข้าไปได้ไม่ถึง5 นาที มีอะไรหรือพราน เดี๋ยว ขอข้าดูก่อน พรานธงตอบเสียงเบาพร้อมกับยกไฟฉายจดจ่อตรงไปข้างหน้าตามจุดที่สงสัยขณะตั้งใจเพ่งพินิจ เฮ้ย ตามกิ่งไม้ใบไผ่หักขาด เหล่าวัชพืชต้นเล็กต้นน้อยตามพื้นแบนราบเหมือนมีการต่อสู้อย่างดุเดือดก่อนหน้านี้เลย พรานธงเอ่ยบอกเล่าสถานการณ์ให้ลุงสุขฟัง ขณะเดินย่องมองไปตามตำแหน่ง ที่รู้สึกผิดสังเกต เฮ้ย นี่มันรอยเท้าเสือนี่หว่า แถมตามกิ่งไม้ใบหญ้า ยังมีเลือดแห้งกรัง ฉีดสาดกระเซ็นกระสายไปทั่วอีก ดูท่าไม่ดีแล้ว พราน นั่นมันมีดของไอ้ทิดสนนี่ ลุงสุขพูดโพร่งออกมาด้วยเสียงที่ตื่นตระหนก เมื่อปลายแสงไฟฉายของพรานไพร สาดสว่างไปทางกอไผ่ทำให้แกเห็นอุปกรณ์หาหน่อไม้ที่คุ้นตา ของลูกชายได้อย่างชัดเจน เร็วพราน ตามรอยเข้าไปช่วยลูกชายข้าที ลุงตอนนี้มันดึกดื่นแล้ว กฎของพรานเขาไม่เข้าป่าตอนมืดค่ำเอาไว้พรุ่งนี้ฉันจะออกตามหาทิดสนตั้งแต่เช้าตรู่เลย โธ่ ขอร้องแล้วนะ ถ้าเรารีบไปตอนนี้ อาจจะช่วยชีวิตทิดสนได้ทัน เพราะดูจากร่องรอยมันน่าจะพยายามสู้อยู่ และถ้าพรานต้องการเรียกร้องค่าเหนื่อย บอกมาได้เลย ข้าไม่เกี่ยง แต่ถ้าจะให้รอจนถึงเช้า ข้าคงทนไม่ไหว นะพรานนะ ช่วยหน่อยนึกว่าสงสารข้าเถอะ ลุงสุขเอ่ยอ้อนวอนน้ำตาคลอ เออลุง ไอ้เรื่องค่าจ้างไม่ใช่ปัญหา ฉันไม่เรียกร้อง และถึงลุงจะให้ฉันก็ไม่รับ แต่ที่ไม่เข้าไปช่วยตอนนี้ เพราะมันอันตราย ซึ่งจากสังเกตเห็นจากรอยเท้า มันไม่ใช่เสือป่าธรรมดาแน่ ไม่ธรรมดายังไง ข้าก็เห็นมันมีร่องรอยจมลึก เหมือนเสือตัวใหญ่น้ำหนักเยอะทั่วๆไป ลุงเดินไปสังเกตที่รอยเท้ามันดีๆนะ แล้วมองไปรอบๆรัศมีสัก10 เมตร แล้วช่วยกลับมาบอกฉันที ว่าเห็นร่องรอยมันกระโจนมาจากทางทิศไหน ลุงสุขรับไฟฉายที่พรานธงยื่นให้ แล้วออกสำรวจ ขยายวงกว้างตามคำบอกกล่าว เพียงชั่วครู่ก็เดินกลับมาส่ายหน้าเป็นคำตอบ ก็นั่นแหละ แสดงว่ามันไม่ใช่เสือป่าในไพร แต่อาจเป็นเสือสมิงที่มาด้วยรูปลักษณ์เฉกเช่นคนธรรมดา จนทิดสนกล้าต่อสู้ฟาดฟัน แต่แล้วก็ต้องพ่ายแพ้ เมื่อมันกลายร่างเป็นเสือร้ายในที่สุด เอาเถอะเอาเถอะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรข้าก็ไม่กลัว จะตามไปดูให้เห็นกับตา ถ้าหากทิดสนมอดม้วยมรณาไปแล้วจริงๆ ข้าก็จะได้เอาศพมาทำพิธีทางศาสนา ดวงวิญญาณจะได้ไปสู่ภพภูมิที่สงบ และถ้าโชคช่วย ลูกชายข้ายังมีชีวิตอยู่ จะได้พามันกลับบ้าน หรือถ้าเหตุการณ์เข้าขั้นเลวร้ายสุดๆ ดันไปเจอไอ้สมิงโหดขึ้นมา ข้าก็พร้อมตาย ถึงอยู่ไปก็คงไม่มีความสุข เพราะตั้งแต่นางลำเพย เมียข้าเสียชีวิตไป ก็มีแต่ไอ้ทิดสนนี่แหละ ที่คอยดูแลอยู่เป็นเพื่อน ได้พูดได้คุยให้คลายเหงา ลุงสุขพูดจบ ก็เดินพรวดพรวด ตามรอยเลือดที่หยดเป็นทางไป โดยไม่ได้หันมาเอ่ยขอร้องพรานธงอีก โอ้ย คนแก่นี่ก็ขี้งอน ไม่ฟังเหตุไม่ฟังผลเลย พรานธงพึมพำ แล้วจ้ำพรวดพรวดเดินตามชายสูงวัยไป โดยรู้ว่าไม่มีทางดึงรั้งห้ามปราม ให้แกเปลี่ยนใจได้ ลุง มาเดินตามหลังฉันนี่ รอยเท้าเร็วจีขนาดนั้น เดี๋ยวก็โดนงูเงี้ยวเขี้ยวขอข้างทางฉกกัดเอาล็อก ชีวิตในป่ายามมืดค่ำ มันต้องค่อยๆมอง ค่อยๆสำรวจ หูต้องไว จมูกต้องดี อย่าใจร้อน ก็ข้าเป็นห่วงไอ้ทิดสนนี่ ฉันรู้ ฉันเข้าใจ ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่ห่วงลูกหรอก แต่เราต้องมีสติ ถ้าหากผลีผลามร้อนรน ไม่ระแวดระวัง ไม่ใช่แต่จะช่วยทิดสนไม่ได้ เรานี่แหละอาจจะกลายเป็นเหยื่อไปซะเอง พรานธงเอ่ยตำหนิ ซึ่งลุงสุขก็ไม่ได้โต้แย้ง และหันกลับมาเดินตามแต่โดยดี แต่ทว่ายังไม่ทันที่พรานหนุ่มจะก้าวย่องสำรวจร่องรอยเข้าเขตป่าดงทึบ หยดเลือดที่เริ่มขยับห่าง ก็เลือนขาดหายไปพร้อมๆกับรอยเท้าของสัตว์เจ้าป่าขนาดใหญ่ ที่เหยียบย่ำจมลึกไปซะเฉยๆ พรานธงถึงกับหยุดยืนเกาหัวแกรกๆด้วยความงุนงง แล้วรีบตั้งหลัก ส่องกลาดแสงไฟไปทั้งซ้ายและขวา หวังมองหารอยใหม่ที่สามารถนำทางตามหาทิดสนได้ แต่แทนที่จะพบเจอกิ่งไม้หักรัน หรือการลากถูดิ้นรน ที่ไอ้ฆาตกรโหด กระชากกัดสะบัดเวียง ร่างชายหนุ่ม แล้วทิ้งรอยไว้ให้สังเกตเห็นตามคาดหวัง กลับเจอผ้าสีมอซอ ที่กางขึงหลบซ่อนอยู่ใต้ต้นสะเดา โดยมีเหล่าวัชพืช และต้นข่อยขึ้นระเกะระกะรกรุงรัง บดบังล้อมรอบ จนชาวบ้านธรรมดาอาจไม่ทันได้สังเกต หากไม่เดินเข้าใกล้ในระยะประชิด ผ้านั่นสีสันเหมือนกลดของพระธุดงค์เลย พรานธงขอตาดีเนาะ มืดก็มืด รกก็รก ยังอุตส่าห์สังเกตเห็นอีก ลุงสุขเอ่ยขึ้น เมื่อมองตามแสงไฟขาวนวลที่พรานธงส่องตรงจดจ่ออยู่ชั่วครู่ อาชีพพรานป่า หูตาต้องไว ว่าแต่ลุงสุขพอจะปีนขึ้นต้นไม้ไหวไหม โอ้ย สบายมาก ไอ้เรื่องปีนป่ายน่ะข้าทำอยู่ทุกวัน พรานธงจะถามทำไม งั้นลุงรีบตามฉันมา เราต้องปีนขึ้นไปหลบบนต้นไม้ เดี๋ยวนี้เลย เพื่อความปลอดภัย พรานธงเอ่ยเร่งเร้าอย่างร้อนรน พร้อมกับจ้ำพรวดพรวดนำทางตรงไปยังต้นมะขามป่าที่อยู่ไม่ไกลนัก และดันส่งให้ชายสูงวัยป่ายปีนขึ้นไปก่อน แล้วจึงค่อยตะกายตามไปติดๆ มีอะไรหรือพราน ทำไมเราไม่รีบหาร่องรอยทิดสน มัวแต่มาอยู่บนนี้ เมื่อไหร่จะหามันเจอ ลุงสุขถามด้วยความสงสัย ปนร้อนใจ ขณะหาคาคบไม้ที่ใหญ่พอให้นั่งได้อย่างสบายแล้ว ลุงไม่แปลกใจเหรอ ทำไมไม่มีใครเคยเห็นพระธุดงค์ออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเราเลย ท่านอาจไม่อยากเบียดเบียนผู้คน เลยถือศีลกินแต่ผักผลไม้ที่มีอยู่ตามป่าก็ได้ แล้วถ้าท่านถือศีลกินเจขนาดนั้น ทำไมกลิ่นสาบสางถึงได้รุนแรงนักล่ะ กลิ่นอะไร ข้าไม่เห็นได้กลิ่นเลย บางทีท่านอาจจะไม่ได้อาบน้ำมานานก็ได้นี่ เฮ้อ งั้นลุงสุขก็รอดู อีกไม่นานมันต้องโผล่มาแน่ ว่าแต่จับกอดกิ่งมะขามให้แน่นๆล่ะ ตกลงไปฉันช่วยไม่ทันนะ พรานธงเอ่ยตัดบท ขณะปิดสวิตช์ไฟฉาย แล้วจับเสียบเข้ากับเอวกางเกง พร้อมกับปลดปืนประจำกาย จากการสะพายแล่งเอามาถือไว้ในมือ เป็นการเตรียมพร้อม และในขณะที่ลุงสุขกำลังนั่งกระสับกระส่าย กระวนกระวายใจ เพราะอยากรีบออกตามหาลูกชายอยู่นั้น ฉับพลัน ต้นมะขามใหญ่ก็มีอันสั่นสะเทือนโยกคลอนสะบัดเหวี่ยงอย่างรุนแรง จนชายสูงวัยถึงกับโอนเอนต้องผวาเข้ากอดกิ่งก้านที่อยู่ใกล้ตัวเป็นพันละวัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลุงสุข อุทานด้วยความตกใจ พร้อมกับเงยหน้าหันซ้ายแลขวา มองหาต้นเหตุที่เกือบทำให้แกตกแอกลงไปนอนกองอยู่บนพื้นข้างล่าง เฮ้ย ผีกระหัง ลุงสุข นั่งนิ่งๆ อย่าขยับมาขวางทางปืน เสียงของพรานธงที่ร้องสั่งด้วยความตื่นตระหนก ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ชายสูงวัยนั่งเกร็งแข็งค้าง แต่มันคือร่างใหญ่ดำทะมึน ที่ยืนตระหง่านง้ำ แยกเขี้ยวยิงควันแหลมคม อยู่บนปลายกิ่งใหญ่แน่นเหนียว ห่างจากลุงสุขไม่ถึง2 วา และเพียงชั่วพริบตา ไอ้กระหังป่าก็กางแขนขยับปีก ที่มีกระด้งลูกโตผูกติดทั้งสองข้าง ถลาถาโถม กระโจนเข้าหาลุงสุขอย่างดุร้าย หมายฝังคมเล็บ ที่ยืดยาว ปลิดชีพชายสูงวัยให้มอดม้วยในเสี้ยววินาที ซึ่งพรานธงที่จ้องมองอยู่ก่อนแล้ว ก็ไม่รอช้า รีบวาดปลายกระบอกปืนเดเข้าใส่ไอ้กระหังปริศนา แล้วเหนี่ยวไกส่งกระสุนลูกโดด พุ่งแหวกอากาศเข้าหาไอ้ผีนรก โดยไม่ต้องเล็งทันที ลูกเหล็กกลมเกลี้ยง ปลิวหวือกระแทกสวนเข้ากลางอกไอ้กระหังดุอย่างเหมาะเหม็ง ทว่าแทนที่มันจะล่วงหล่นเลือดทะลัก และสิ้นฤทธิ์เหมือนสัตว์ใหญ่น้อยที่พรานธงเคยไล่ล่า กลับทำได้แค่สกัดกั้น หยุดยั้งชะลอการบุกจู่โจมเข้ากัดขย่ำเท่านั้น ตายแล้ววะ กระสุนธรรมดาเอามันไม่อยู่ พรานธงบ่นพึมพำแล้วรีบลนลานหักลำกล้องสลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งพร้อมกับยัดลูกใหม่ใส่อย่างคล่องแคล่วชำนาญขณะจ้องเขม็งประสานสายตากับไอ้กระหังอาคมที่ถลึงตาปูดโบขาวขุ่นเขม้นมองพรานหนุ่มด้วยความอาฆาตแค้น และยังไม่ทันที่พรานธงจะได้หันปืนเข้าจดจ่อไอ้กระหังร้ายก็แยกเขี้ยวคำรามขู่และพุ่งทะยานเข้าใส่แกอย่างดุร้ายซะก่อน และเมื่อไม่มีโอกาสปล่อยกระสุนก็ต้องหาทางหลบหลีกกรงเล็บเอาชีวิตรอด พรานป่ากระตุกขาลุกพรวดยันกายยกแขนขึ้นเกาะเกี่ยวกิ่งมะขามที่อยู่เหนือหัว แล้วโหนสะบัดพาร่างหลบเข้าหลังลำต้นใหญ่โต อย่างว่องไว ส่งผลให้ไอ้กระหังที่พุ่งทะยานปักหัวตรงดิ่งเข้าใส่พลาดเป้า ลอยลิ้วปลิวหวือผ่านไป ลุงสุกอยู่ตรงนั้นนะอย่าลงมา พรานธงตะโกนบอกชายสูงวัยแล้วปล่อยตัวตะกายรูดลงมายืนจังก้าบนพื้นอย่างรวดเร็ว เมื่อมึงไม่ใช่สมิงแต่เป็นกระหังบินได้ กูก็ขอสู้บนพื้นราบนี่แหละดูสิใครจะอยู่ใครจะไป พรานหนุ่ม กัดฟันขู่ตะคอกแล้วก้มลงเก็บกำใบไม้แห้งๆเอามาจดจ่อที่ริมฝีปากท่องสวดมนต์ขลังถี่กระชั้นไม่ถึงอึดใจ ก็แบมือแล้วเป่าพรวด ปล่อยใบไม้สีน้ำตาลเข้มลอยละล่องปลิวออกไปตามกระแสลม แต่ในฉับพลันทันทีที่ใบไม้แห้งเหี่ยวหลุดพ้นจากอุ้งมือพวกมันก็โบยบินฉวัดเฉวียนเหมือนมีชีวิต แล้วค่อยๆขยายใหญ่ กลายเป็นฝูงนกเหยี่ยวปากเหล็กดวงตาลุกโชนแดงฉาน ไป พากันกุ้มรุมเอามันให้ตาย และทันทีที่สิ้นคำตะโกนก้องของพรานป่า เหล่านกอาคมก็หันหน้าพุ่งทะยานเข้าใส่ไอ้กระหังร้ายที่เห็นท่าไม่ดีรีบขยับแขนตวัดกระด้งหวังทะยานหนีแต่ดูเหมือนจะช้าไป ด้วยฝูงสัตว์เวทมนต์พากันตีวงล้อมดักหน้าเข้าจู่โจมกระชากจิกตีเป็นพัลวันแต่แล้วพรานธงก็ถึงกับตะลึงงงงวยเมื่อจู่ๆร่างดำทะมึนที่ลอยเคว้งคว้างเสียหลักอยู่บนอากาศดันหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงกระด้งลูกโตที่ลอยละล่องล่วงหล่นลงดินโดยไร้คนคุมทิศทาง และยังไม่ทันที่พรานธงจะหายแคลงใจ เขาก็ถึงกับตะลึงตัวชาเย็นสันหลังวูบ เมื่อมีร่างใหญ่โตสีดำสลับเหลือง กระโดดตัวลอยออกมาจากหลังดงไม้ ที่ปกคลุมกดเก่าค่ำค่า พร้อมกับส่งเสียงโฮกขึ้ม ขู่คำรามดังลั่น ขณะเดินย่อย่องแยกเขี้ยวขาวยาวโง้ง ตรงดิ่งเข้าใส่พรานธง เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า มันเตรียมจู่โจมเอาตายแน่ นกเหยี่ยวปากเหล็ก เอามัน พรานหนุ่มตะโกนสั่งฝูงนกอาคม ที่ยังบินว่อนคอยท่าอยู่เหนือหัวเสียงเฉียบ หวังทำลายไอ้เสือโคร่งให้สูญสิ้น เหมือนไอ้กระหังดุ แต่ทว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะทันทีที่ฝูงนกถาโถมเข้าใส่ ไอ้เสือร้ายก็เลือนลางจางหาย แล้วแอบลอบตลบหลัง ปรากฏตัวเข้าเข่นฆ่า กัดขย่ำทีละตัว ทีละตัว จนกระทั่งไม่เหลือหลอ ร้ายไม่เบาเลยนะไอ้สมิงโหด เออ รู้ก็ดีแล้ว คิวต่อไปก็เป็นเองแล้วนะ ไอ้พรานกระจอก มีวิชาแค่เรียกนกยักษ์ อย่าบังอาจมาสู้กับข้า อาคมแค่หางแถว เทียบกับข้าที่ร่ำเรียนฝึกฝนมานานหลายปี แถมท่องเที่ยวไล่ล่ากินท้องกินไส้ผู้คนมามากมายไม่ได้หรอก ทำใจยอมตายเถอะ เจ็บแป๊บเดียวเท่านั้น นี่อย่าบอกนะ ว่าเป็นพระธุดงค์แล้วฝักใฝ่ร่ำเรียนวิชาสายดำจนแปลงร่างแปลงกายได้หลายรูปแบบน่ะ เออ เริ่มฉลาดขึ้นแล้ว แต่เอาเถอะ ข้าจะบอกเล่าเอาบุญ ก่อนที่เองจะตาย ว่าข้าเดินทางลัดเลาะไปทั่วทุกพงไพร โดยอาศัยขอเป็นลูกศิษย์ฤาษี รวมถึงพระธุดงค์ผู้มีอาคมเข้มขลัง ที่บังเอิญพบเจอระหว่างทาง และพอร่ำเรียนจนได้วิชาเก่งกล้า ข้าก็รีบทดแทนบุญคุณ ผู้คนโง่เขลาเหล่านั้น โดยการส่งพวกเขากลับคืนสู่นิพพาน แล้วดันด้นเดินต่อ เสาะหากัดกินทุกคนที่พบเจอเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงที่นี่ และเห็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์กำลังมุดเลาะเซาะหน่อไม้อยู่เพียงลำพัง ข้าเลยออกอุบาย ชักชวนมันเข้าไปในป่าลึก หวังหลอกล่อเก็บไว้เป็นอาหารอันโอชะ แต่มันดันปฏิเสธขัดขืน ข้าเลยจำเป็นต้องตะปบหัวจนเลือดสาด แล้วแปลงร่างเป็นกระหัง เพราะไม่อยากทิ้งรอยเท้าให้คนสงสัย หอบหิ้วไอ้หนุ่มที่สลบไสลไม่ได้สติ เอาไปผูกมัดไว้หลังพุ่มไม้นู่น เพื่อรอเวลามืดค่ำ แต่พวกเอ็งดันทะลึ่งโผล่มาขัดขวางมื้ออาหารของข้าซะก่อน แต่ไม่เป็นไร เก็บไอ้หนุ่มของตายที่ไม่มีทางสู้ เอาไว้กินตอนหิวมื้อต่อไปละกัน และทันทีที่ไอ้สมิงโหด เอ่ยคำโอหังจบ มันก็เชิดหน้าแหกปากแยกเขี้ยว ส่งเสียงขู่คำรามลั่น แล้วย่อตัวกระโดดพุ่งกระโจนเข้าหาพรานธงอย่างดุร้าย หมายกัดขย่ำขบเคี้ยวให้แหลกเละทันที แต่ทว่า พรานป่าที่แอบใช้จังหวะตอนไอ้สมิงพระ มัวแต่โอ้อวดพลังความเก่งกาจท่องกลคาถาเตรียมตัวไว้ก่อนหน้า ยืนหลับตานิ่งทำเหมือนหมดหนทางสู้ รอให้ไอสัตว์อาคมทะยานเข้าปะทะตามแต่ใจมัน ทว่าทันทีที่คมเขี้ยวแหลมโง้งสัมผัสถูกเพียงเส้นผมของพรานป่า ไอ้สมิงเฒ่าก็ถึงกับกระตุกเกร็งแข็งทื่อซี่ฟันหักกลอนล่วงกลาว ด้วยถูกเวทมนต์เหล็กไหลชั้นสูงที่พรานธงร่ายอาคมปกป้องทุกเส้นขน เป็นไงล่ะไอ้สมิงเขี้ยวหัก โดนพิษสงของพรานหางแถวเข้าไปถึงกับหมดแรงเลยเหรอ ต่อแต่นี้คงต้องกินแต่ผักต้มแล้วมั้งจะฉีกเนื้อหนังใครกินไม่ได้อีกแล้ว พรานธงพูดขึ้นเมื่อเห็นว่าไอ้สมิงโหดนอนนิ่งอยู่บนพื้นเหมือนสิ้นฤทธิ์หมดทางสู้ แต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะเวลาผ่านไปไม่ถึงนาทีไอ้สมิงฟันหลอก็พยายามตะเกียกตะกายพยุงร่างหนักอึ้งลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้จะยากลำบากก็ตาม ถึงฟันจะหัก แต่เล็บกูยังอยู่ครบ ไอ้สมิงอาคมตะคอกใส่ขณะประคองตัวยืนนิ่งเขม้นมองพรานหนุ่มด้วยดวงตาแดงฉาน เหมือนเคืองแค้นโกรธเกรี้ยวอย่างหนัก ทว่าพรานธงที่เริ่มเห็นท่าไม่ดีไม่ปล่อยเวลายอมให้มันกู้คืนพลัง แล้วสู้กลับ เขารีบตั้งสมาธิใช้นิ้วชี้ว่าเขียนอักขระยึกยือไปบนอากาศเพียงไม่กี่ตัวอักษร แล้วเป่าพรวดออกไปตรงหน้าเต็มแรงสายลมที่ลอยพุ่งจากปากพรานหนุ่ม ได้ก่อเกิดเป็นฝูงต่อไฟจำนวนมหาศาล โบยบินชักแถวเข้ารุมกัดต่อย ทิ้งเหล็กในติดไฟแดงโล่ ปักคาตามลำตัว จนไม่มีที่ว่าง ไอเสือเฒ่า ใช้ทั้งขาหน้าขาหลัง ตวัดปัดเคีย พร้อมกับทิ้งร่างเกือกกลิ้งไปตามพื้น หวังถูไถให้เหล็กในที่ร้อนชา หลุดออกจากร่าง แต่อนิจจา ไอ้สมิงที่ทรยศได้แม้แต่ผู้ให้วิชาอาคม ไม่สามารถถอดถอนพิษร้าย จากฝูงต่ออาคม ที่วิ่งแล่นซอกซอนเข้าเผาไหม้ภายในจนสุกเกรียมได้ ด้วยเพราะตกอยู่ในความเจ็บปวด และขาดสติ จึงไม่มีสมาธิ คิดหนทางต่อสู้ เก่งแค่ไหน มีวิชาอาคมมากเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ เพราะถ้าประมาทและทรนงตัว ก็พ่ายแพ้และตายได้เช่นกัน พรานธงพึมพำอยู่ในลำคอ ขณะยืนมองร่างเสือสมิง ที่ค่อยๆแปรเปลี่ยน กลับคืนเป็นพระชลา ในสภาพไม่เกรียม เส้นเอ็นดึงรั้งหงิกงอ หมดลมอยู่กลางพงหญ้าที่แหลกยับ และหลังจากเรียกลุงสุขลงมาจากต้นไม้ แล้วพากันไปค้นหาทิดสนอยู่คู่ใหญ่ ก็พบเจอชายหนุ่มในสภาพอ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะตอบคำถามของผู้เป็นพ่อ ด้วยเสียเลือดจนเกือบสิ้นชีพ ดีนะ ที่ลุงสุขดึงดัน จะออกตามหาลูกชายตอนมืดค่ำ ไม่งั้นทิดสนคงไม่รอด เฮ้อ นี่แหละนะความห่วงใยที่บุพการีมีให้ลูก มันยิ่งใหญ่เสมอ พรานธงคิด หลังจากนั้นก็ทิ้งร่างไอ้สมิงพระไว้ในป่า ให้เป็นอาหารหนอนอาหารหนู แล้วแบกหามพาทิดสนกลับเข้าบ้าน โดยใช้เวลารักษาอาการบาดเจ็บร่วมเดือน จึงหายเป็นปกติ และนี่คือเรื่องสยองขวัญที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ